โอ้โห เอาละครับคุณผู้ชมครับ เรียกได้ว่าฝรั่งถึงกับอาการออกหลังจากพิมพิชานั้นอัปเกรดตัวเองหักหน้าตัวจริง ก็เล่นโค้ชเยอรมันเนี่ยลังเลกันเลยทีเดียวครับ ตาค้างกับสถิติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการโจมตี ด้วยการส่งลงเพียงแค่ไม่กี่แต้มเท่านั้นในช่วงเซตที่สาม แต่ว่าควีนบีมของเราสามารถทำได้นะครับ คือหักหน้าตัวจริงอย่างเลน่าเกรเซอร์ที่ลงไปตั้งแต่เซตแรกจนถึงเซตสุดท้ายเนี่ยทำแต้มได้แทบไม่ต่างกันเลย ก็ถึงกับสื่อเยอรมันออกมาว้าวครับว่าเป็นตัวรุกสารพัดประโยชน์รวมถึงแฟนๆของพามเบิร์กเชเวรินด้วย ซึ่งเป็นการเจอกับซุปตาของโลกเลยทีเดียว และก็เป็นการแข่งขันรายการแชมเปี้ยนลีกรายการใหญ่ที่สุดของยุโรป และปิดท้ายกันที่อีกเรื่องหนึ่งครับลีกของสหรัฐอเมริกาครับมีอัปเดตออกมาล่าสุดอีกแล้ว แต่ว่าจะเป็นใครนั้นติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับการแข่งขันวอลเลย์บอลแชมเปี้ยนลีกของยุโรปนะครับ ซึ่งแน่นอนแหละผู้เล่นที่เล่นในยุโรปของสาวไทยเราตอนนี้มีเพียงคนเดียวหรือว่าไม่กี่คนเท่านั้นเลย ก็มีเพียงแค่พิมพิชยาก๊กรัมเท่านั้นครับที่อยู่กับสโมสร เอส เอส ซี พามเบิร์กเชเวริน ซึ่งในเกมนี้ครับการแข่งขันแชมเปี้ยนลีกเนี่ยต้องโคจรมาพบกับมิลานโนเป็นทีมจากอิตาลีนะครับที่มีซุปตาอย่างเปาล่าอีโกนูดีกรีผู้เล่นยอดเยี่ยมของรายการวอลเลย์บอลเนชั่นลีกซึ่งการแข่งขันเกมนี้ถึงแม้ว่าจะเล่นในบ้านของชเวรินก็ตามครับแต่การต้านมิลานโนที่มีซุปตาในทีมมากมายเนี่ยมันก็เป็นการต้านยากโดยก็เป็นเหตุผลให้แพ้ไป ศูนย์ต่อสาม นะครับเป็นชเวรินที่แพ้เซตแรกเนี่ยเรียกว่าแพ้ขาดเลยครับ สิบสี่ต่อยี่สิบห้า เซตที่สองดีขึ้นมาหน่อยครับ ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า เซตที่สามเนี่ยก็ค่อนข้างขาดครับ สิบหกต่อยี่สิบห้า โดยในเกมนี้ครับผู้เล่นหลักผู้เล่นตัวจริงโค้ชของชเวรินเองก็ยังมองข้ามบีมนะก็เข้าใจแหละว่าเกมนี้มันเป็นเกมใหญ่ครับบีมเองถามว่าเล่นดีไหมเล่นดีมากๆถ้าเกิดว่าให้ลงเนี่ยผมว่ามันมีสิทธิ์ที่จะทำให้ระบบทีมดีกว่านี้โดยในเกมนี้ครับรายชื่อผู้เล่นตัวจริงก็มีแอนโตโนวิช เลนาเครเซอร์ คีน ดัมบริง โฮซิก แล้วก็ราเบลสที่เป็นรายชื่อตัวจริงของเกมนี้แต่ต้องบอกเลยว่ารูปเกมในเซตแรกนั้นสู้ไม่ได้เลยครับไม่รู้ว่าชเวดินเนี่ยโดนอะไรเข้ามานะครับเพราะรับเสิร์ฟเองก็แย่รับบอลแรกก็ไม่ดีรวมถึงการเล่นร่วมกันเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่เข้าใจกันนะครับจนโค้ชต้องหันมาเปลี่ยนพิมพิชยาหรือว่าควีนบีมของเราตั้งแต่แต้มที่สิบเก้าเลยและก็เป็นการเปลี่ยนเลน่าเกรเซอร์ด้วยซึ่งส่วนน้อยนะครับที่เลน่าเกรเซอร์จะเล่นไม่ออกแต่ว่าเกมนี้เหมือนโดนปิดแล้วก็ทำอะไรไม่ได้จนต้องเปลี่ยนพิมพิชยาลงมาแล้วการเปลี่ยนลงมาในช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยโมเมนตัมมันเสียไปแล้วครับถามว่าบีมลงมาก็มีส่วนร่วมกับเกมไหม ไม่ค่อยมีส่วนเท่าไหร่นะครับก็สามารถทำแต้มได้บ้างแต่ก็ไม่เยอะซึ่งก็กลายเป็นมิลาโน่แหละครับที่ตบเอาตบเอาเปาโลอีกัวนูเอ้ยหลายๆต่างๆนานาเอ้ยอีกัวนูเกมนี้เนี่ยทำไปสิบเจ็ดคะแนนถือว่าเยอะมากนะครับแล้วเซตที่สองเนี่ยโค้ชเองก็ยังไม่เลือกส่งพิมพิชาลงจนมาส่งอีกทีนึงเนี่ยในเซตที่สามช่วงจะจบเซตแล้วนะครับเหมือนกลางๆเซตแล้วพิมพิชาเองก็ลงมาซึ่งลงมารอบนี้เหมือนได้เล่นกับบอลมากขึ้นเพื่อนจ่ายบอลให้มากขึ้นก็สามารถทำแต้มได้นะครับโดยในเกมนี้ครับสำหรับพิมพิชาของเราทำแต้มไปทั้งหมดสามคะแนนจากการตบทั้งหมดเลยและสิ่งที่น่าเหลือเชื่อจนเยอรมันลังเลนั่นก็คือเปอร์เซ็นต์การโจมตีครับปรากฏว่าลงเล่นเพียงแค่นิดเดียวแต่เปอร์เซ็นต์การโจมตีสูงถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือขึ้นตบสามครั้งก็ได้แต้มสามครั้งนี่แหละครับที่ผมคิดว่ามันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญก็ได้ในเกมต่อไปเพราะเลน่าเกเซอร์เนี่ยถามว่าโดดเด่นกว่าพิมพิยาขนาดนั้นไหมไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นนะครับส่วนใหญ่ที่มาแรกๆนะก็จะเป็นลูกหนักกับความเข้าใจในเกมที่เหมือนจะเหลื่อมๆกว่าควีนบีมของเราแต่พอบีมปรับตัวได้ปั๊บเท่ากันเลยครับคราวนี้ความหนักความแรงบีมเราก็ทำได้แต่จะโดดเด่นกว่าด้วยซ้ำในเรื่องของเกมรับโค้ชเองก็เหมือนจะลังเลกับเกมนี้นะว่าจะส่งลงไหมเปลี่ยนเลน่าเกเซอร์ออกไหมซึ่งพอส่งลงแล้วก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับโอกาสการโจมตีสามครั้งได้ทั้งสามคะแนนและเปอร์เซ็นต์การรับบอลอยู่ที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับผิดพลาดในเกมเพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นส่วนฝั่งของเลน่าโครเซอร์ครับเกมนี้เจ้าตัวมีเปอร์เซ็นต์การโจมตีถือว่าน้อยนะครับ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทำได้เพียงแค่เจ็ดคะแนน error ผิดพลาดเนี่ยแปดครั้งเลยเอออันนี้เป็นในส่วนของเลน่าเครเซอร์นะครับดูจากสถิติก็รู้เลยว่าความผิดพลาดกับการทำแต้มเนี่ยมันเหลื่อมกันจริงๆแล้วผิดพลาดมากกว่าด้วยซ้ำก็เลยทำให้รูปเกมของชเวรินออกมาเป็นแบบนี้นะครับเนื่องจากตัวรุกมีความผิดพลาดมากกว่าเลยคนหนึ่งที่ทำแต้มได้เยอะเนี่ยก็เป็นสตูดนะครับที่ทำไปห้าคะแนนซึ่งผู้เล่นที่ทำเยอะที่สุดเป็น top score ของชเวรินในเกมนี้ก็เป็นเอลเลตดัมบิงนะครับที่ทำไปสิบเอ็ดคะแนนแต่ว่าเป็นผู้เล่นเกมรุกจ๋านะครับไม่ได้รับบอลเลยผิดพลาดไปแค่สี่ครั้งคือถ้ามองจากสถิตินะผมคิดว่าบีมของเราก็ไม่น้อยหน้าใครจริงๆครับถ้าเกิดได้โอกาสลงเล่นเชื่อว่าน่าจะเล่นได้ดีกว่านี้และชเวลินก็น่าจะมีเกมรุกที่ดุดันมากกว่านี้ถึงแม้ว่าฝั่งของมิลาโน่เนี่ยจะมีเกมรับมีเกมบล็อกที่โหดเอาเรื่องนะครับแล้วเกมรุกเนี่ยเปาโลอิโกนูก็กดยับยับเลยเกมนี้ครับเปาล่าอิโกนูก็ทำไปสิบเจ็ดคะแนนจากการโจมตีเนี่ยที่ตบเนี่ยสิบสามคะแนนแล้วก็จากการเสิร์ฟเอสสามคะแนนซึ่งก็ยังบล็อกได้อีกหนึ่งคะแนนก็รวมเป็นสิบเจ็ดคะแนน ถือว่าแต้มเนี่ยค่อนข้างที่จะขาดนะครับ และก็อีกคนนึงก็เป็นดาเลลอปที่ทำไป สิบ คะแนนสำหรับเกมนี้ ก็กระจายแต้มกันไม่เยอะนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นดาเลลอป เปาล่า อีโกนู ที่ค่อนข้างดุดันเลย สุดท้ายก็กลายเป็นพามเบิร์กชเวรินครับที่แพ้ในบ้านในเกมแรก สามต่อศูนย์ เซต ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาชมเกมเนี่ยเกือบ สองพัน คนเข้ามาชมกันเกือบเต็มความจุเลย ซึ่งหลังจบเกมครับแอนโฮซิกเนี่ยก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกมนะ เขาบอกว่าเกมนี้มันน่าเสียดายเล็กน้อยนะ ที่เริ่มเซตแรกด้วยความกังวลและก็ตื่นเต้นมาก จนไม่สามารถนำความสนุกและก็ความเบาสบายมาสู่แมตช์ที่เราวางแผนไว้ได้ เป็นเรื่องที่ดีนะ ที่เห็นว่าเราสามารถรักษามาตรฐานได้ดีในเซตที่สองกับเซตที่สามเนี่ย และก็หวังว่าเราจะสามารถสร้างผลงานต่อยอดจากนี้ในการแข่งขันเกมที่สองที่อิตาลีเนี่ยครับ คือแข่งขันทั้งเหย้าทั้งเยือนนะครับ เกมต่อไปก็จะเป็นพามเบิร์กเชเวรินไปเยือนมิลาโน่บ้าง แต่ว่าเกมนี้ผมคิดว่าโค้ชน่าจะเห็นอะไรในตัวของพิมพิชาหลายๆอย่างนะครับ ลงมาแล้วก็สามารถทำแต้มได้ เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญให้กับทีม แต่ว่าโอกาสอาจจะน้อยลงไปหน่อย ส่วนใหญ่โค้ชเองก็ยังเชื่อมั่นกับเลน่าโครเซอร์เลยครับ ซึ่งจะเจอกันอีกทีนึงก็ยาวไปถึงวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์เลย ถามว่าเป็นเรื่องยากไหมก็เป็นเรื่องยากที่จะเอาชนะมิลาโน่ในบ้าน แต่ว่าเกมต่อไปที่จะถึงนี้ครับ พักกันอีกประมาณ สอง วันพามเบิร์กชเวรินก็จะต้องเจอกับเวสต์เออร์เฟิร์ดทีมอันดับสุดท้ายของตารางครับ แน่นอนเลยว่าควีนบีมของเรายังไงก็ได้ลง แล้วตอนนี้กำลังเก็บแต้มเก็บประสบการณ์ในลีกของยุโรปไปเรื่อยๆนะครับกำลังเติบโต ซึ่งถ้าเกิดพาชเวลินรักษาฟอร์มเก่งไว้เนี่ยโอกาสจะคว้าแชมป์ก็สูงลิ่วเหมือนกันนะครับ ตอนนี้อยู่อันดับหนึ่งของตาราง มีอยู่ สี่สิบเจ็ด คะแนนครับนำฝั่งสตุตการ์ดเนี่ยสองคะแนน ถ้าเกิดชนะ สามศูนย์ ก็นำห่างไปอีกเป็น ห้าสิบ คะแนน โดยอัปเดตล่าสุดออกมาครับ ผลงานของพิมพิชาเนี่ยถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ลงเล่นมาทั้งหมดเนี่ยเพียงแค่ ห้า เซตเท่านั้น แต่ว่าทำไปได้ถึง เจ็ด คะแนนนะครับ แล้วการลงเล่น ห้า เซตเนี่ยก็เป็นการลงเล่นไม่เต็มเซตซะส่วนใหญ่ ซึ่งตอนนี้อยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ของลีกของทัวร์นาเมนต์นี้เลยทำไปได้ เจ็ด คะแนนครับ มีทั้งหมด สามร้อยหกสิบแปด คนนะแต่อยู่อันดับที่ สองร้อย ก็ยังแบบเหลื่อมๆกลางนิดนึง ส่วนอันดับหนึ่งรายการแชมเปี้ยนลีกครับ ก็เป็นไทเลอร์เดนิสบันนิสเตอร์จากวัสกาบูดาเปสต์นะครับ ที่ทำไป หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คะแนน เยอะมากๆนะครับ ยังไงก็รอลุ้นเอาใจช่วยกันกับควีนบีมของเราในลีกของยุโรปตอนนี้ผลงานก็น่าพอใจ และก็เหมือนทำให้โค้ชเยอรมันเหมือนทำให้แฟนเยอรมันลังเลพอสมควรกับการให้ลงเล่นตำแหน่งตัวจริง เอาล่ะมาอัปเดตกันอีกเรื่องนึงครับ มาอยู่กันที่ลีกของสหรัฐอเมริกากันบ้าง อัปเดตออกมาล่าสุดเช่นเดียวกันเลย กับพรพันธ์เกิดปราด คือโปรวอลเลย์บอลเนี่ยเขาก็มีการจัดอันดับออกมากับผู้เล่นที่มีสถิติยอดเยี่ยม เป็นอันดับนั่นนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ซึ่งก็ปรากฏว่าพรพันธ์เกิดปราดครับตำแหน่งตัวเซตตอนนี้แอสซิสต์ให้เพื่อนไปทั้งหมด สอง ร้อยสี่สิบสอง แอสซิสต์มีการลงเล่น ยี่สิบสาม เซตเพียงเท่านั้นนะครับอยู่อันดับที่ ห้า ของลีกสหรัฐอเมริกาโดยเหตุผลที่พรพันธ์อยู่อันดับที่ห้าเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการบาดเจ็บที่ไม่ลงเล่นประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เลยแต่ว่าพอกลับมาได้แล้วเนี่ยโอ้โหสถิติกระโดดขึ้นเลยครับขึ้นเป็นอันดับสองนะกับเฉลี่ยการแอสซิสต์ต่อเซตเป็นอันดับสองของลีกนะครับอันดับหนึ่งก็เป็นกรัตชิลเดสนะครับผู้เล่นจากเวกัสเนี่ยก็ทำไป สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แอสซิสต์แต่ว่าลงเล่นไปเยอะมากกว่าเพื่อนครับสามสิบห้าเซตอีกคนนึงครับก็เป็นลีดายองจากเกาหลีนี่เองของซานเดโกโมโจนะครับที่ทำไปสองร้อยเจ็ดสิบสาม แอสซิสต์ลงได้ไปทั้งหมดเนี่ยยี่สิบหกเซตแต่ค่าเฉลี่ยก็ยังน้อยกว่าพรพันธ์นะครับค่าเฉลี่ยของพรพันธ์อยู่ที่ สิบจุดห้าสอง ต่อเซตนะครับอันนี้แหละที่ขึ้นมาอยู่ top สองของตารางได้เลยแต่ว่าผลงานโดยรวมของทีมเนี่ยถือว่ายังไม่ดีนะครับเพราะออร์แลนโดวาคิรีตอนนี้อยู่อันดับที่หกของตารางชนะสามแพ้สี่มีอยู่เพียงแค่สิบเอ็ดคะแนนเท่านั้นตามหลังโอฮาม่าอยู่หนึ่งคะแนนตามหลังหลายต่อหลายทีมแต่ตามหลังคะแนนไม่เยอะนะครับเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง คะแนนแต่ว่าก็ยังนำฝั่งของซานเดโกโมโจนะอดีตต้นสกัดของนุสราต้อมคำส่วนโปรแกรมของสหรัฐอเมริกาเองครับก็จะมีการแข่งขันในวันพรุ่งนี้ครับเวลา เจ็ดนาฬิกาพบกับแอตแลนตาไว้ยังไงแฟนๆก็มารอติดตามชมกันอีกครั้งหนึ่งผมบอกเลยว่าอาจจะเป็นเกมที่สุดมันเลยก็ได้เพราะแอตแลนตาไว้นั้นอยู่อันดับที่สามของตารางครับแต่แต้มเนี่ยห่างมีแค่หนึ่งคะแนนโอกาสเบียดขึ้นมาอยู่ top four ก็ยังมีเยอะสำหรับออร์แลนโดวาคิรีของพรพันธ์เกิดปราดเดี๋ยวยังไงมารอชมกันได้กับพรุ่งนี้เช้านะครับและในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวสถิติแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย